เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เมื่อกี้เรือบินเลย
มันหักเลย หักดิ
เหี้ยหักว่าขนาดนั้น วิ่งฉิวเลย
มันไว
อะไรโดนบ้างเลย
มันไวไป ไม่หรอกมันอยู่ล้อหลัง เร็วไม่ได้
เร็วไม่ได้
มันติดหางเสือวะสิ
เดี๋ยวรถมาข้างหลัง
ก็เหมือนซาเล้งไงเวลามันปั่นเร็วแล้วมันปั่น มันจะติดไง
ซาเล้งมันคุมหัว
ป้าป้าเดี๋ยวซ้าย
ใกล้ความเป็นจริง
มันดังอะไรวะกึกกึก